ซีนเปิดตัวอย่างเวอร์
หมอดูเหรอ
ฮ่าลูกอิน
ทำไมมันท่าทีอย่างนั้นกันนะ
งั้นช่วยแม่ลัดคิวดูดวงให้พี่ทัพหน่อยได้ไหมลูกนะว่าพี่ทัพเนี่ยเขาจะแต่งงานเมื่อไหร่
แม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบดูดวง ไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วย
โอ้แสดงว่าตอนแรกที่ไม่เห็นอะเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าปะ
คุณ กำลังจะตาย
พอเห็นหน้ามันก็เลยแบบชัดอะว่าคนที่ตัวเองฝันมันคือใคร
เสียงอะไรพี่ทัพ พี่ทัพ พี่ทัพ
นะเขาเตือนแล้วนะ
ตัวน้องอินเองอ่ะเป็นคนที่สามารถเห็นอนาคตคนได้ใช่ปะว่าทอดาวเองก็มาเฉลยว่าเออมันแบบสามารถเห็นได้แค่คนรู้จักหรือว่าคนที่สำคัญอะไรเงี้ยหรือว่าตัวอินกับตัวพี่ทัพฟ้าเองอ่ะเขาเคยมีภูมิหลังอะไรกันมาหรือเปล่าที่มันเกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ย
แววตาแบบแรกที่เขาเห็นกันอะเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนมันเคยเจอกันมาก่อนหรือว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาอะได้รู้จักกันมาก่อน